กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชาเมืองหนึ่ง พระองค์มีม้าอยู่ตัวหนึ่งที่พระองค์ทรงรักและหวงแหนมาก วันหนึ่ง มันได้วิ่งหายไปในความมืด พระองค์รู้สึกเสียพระทัยมาก จึงได้ปรึกษาหารือกับอำมาตย์ แทนที่อำมาตย์จะหาทางนำม้าคืนมา กลับทูลพระองค์ว่า ม้าหายไปก็ดีแล้วพะยะค่ะ พระราชาก็ไม่พอพระทัยเท่าไหร่ ต่อมาอีกวันหนึ่ง พระราชาทรงนำพระขรรค์ออกมาเช็ดถูทำความสะอาด พระขรรค์ส่งแสงเป็นประกายเมื่อกระทบกับแสงอาทิตย์ ทำให้พระองค์เผลอตัวไป ถูกพระขรรค์ตัดนิ้วขาดไปครึ่งนิ้ว ทำให้พระองค์เสียพระทัยมาก ได้เรียกอำมาตย์มาพยากรณ์สาเหตุเกิดขึ้นอย่างนี้จะเป็นอย่างไร อำมาตย์ก็ทูลเหมือนเดิมว่า ดีแล้วพะยะค่ะ ที่นิ้วพระหัตถ์ขาดหายไป ไม่ถึงกับเป็นอันตรายต่อพระชนชีพ พระราชาพิโรธเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนั้น จึงสั่งให้ทหารจับอำมาตย์ไปขังคุกเสีย อำมาตย์ก็ไม่ได้ทูลขออะไร ได้แต่คิดว่า ดีแล้วที่เราติดคุก วันหนึ่งพระราชาทรงประพาสป่าเพื่อล่าสัตว์ พระองค์ได้ไล่ตามกวางขาหักที่วิ่งหนีตายเข้าป่ารกไป พระองค์กับทหารวิ่งไล่ตามอย่างไม่ลดละ จนเข้ามาในเขตที่เป็นที่อยู่ของมนุษย์กินคน พวกมนุษย์กินคนได้จับทหารและพระราชามาขังไว้ หัวหน้าเผ่ามนุษย์กินคนได้สั่งให้นำทหารมาต้มกินวันละคนจนหมด ถึงคิวของพระราชาที่จะถูกนำไปต้ม พวกมนุษย์กินคนนำพระราชาไปทำความสะอาดก่อนจะนำไปต้มกิน พวกคนป่าเผ่ากินคนจึงนำเรื่องมาบอกหัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าก็ตะโกนขึ้นว่า ต้มไม่ได้ จะนำความหายนะมาสู่เผ่าของเรา ให้ปล่อยไปเสีย พระราชาได้เสด็จดำเนินกลับพระนคร เพราะความมีนิ้วด้วนจึงคิดถึงอำมาตย์ จึงสั่งให้นำตัวออกมาและตรัสถามว่า ทำไมอะไรเธอก็บอกว่าดีแล้ว อำมาตย์ทูลว่า ทุกสิ่งในโลกไม่มีอะไรแน่นอนควรแก่การยึดมั่นถือมั่นเลยพะยะค่ะ แม้ข้าพระพุทธเจ้าเองถ้าไม่ถูกขังคุกเสีย ก็ต้องเสด็จกับพระองค์ไปล่าสัตว์ และจะถูกฆ่าตายอย่างแน่นอนพะยะค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราอย่าประมาทในชีวิตและอย่างยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด